อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาเร็วไว ยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน ก็กลับมาพบกับครูนีอีกเช่นเคยนะคะเด็กๆ วันนี้ห้องเรียนครูนีจะชวนเด็กๆ ไปดูประเภทของนกต่างๆกันนะคะเด็กๆ ว่ามีนกอะไรบ้าง พร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับครูนีหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆ นกตัวแรกมีชื่อว่าอะไรเด็กๆทราบไหมคะ ถูกต้องเลยค่ะ นกพิราบนั่นเอง ส่วนใหญ่ลำตัวมีขนสีเทาอมฟ้า ปีกแต่ละข้างจะมีแถบสีดำสองแถบ และขาจะมีสีแดงค่ะเด็กๆ ต่อไปจะเป็นนกอะไรน่าไปดูกันดีกว่า นกตัวที่สองมีชื่อว่านกเงือก ปากมีขนาดใหญ่โค้ง มีโหนก ปีกมีสีดำสลับกับสีขาวเหลือง ขาสั้นค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
เอาเพราะเพราะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อเพราะด้วย
นกตัวที่สามมีความสามารถพิเศษ คือสามารถพูดตามคนได้ มีชื่อว่านกขุนทอง นกขุนทองมีลำตัวป้อม ปีกสีดำและมีสีขาวแซม มีเงาสีม่วงบริเวณหัวและคอ ปากมีสีแดงส้มและขามีสีเหลืองสดค่ะเด็กๆ
ขอบคุณนะคะ
โอ้โห นกยูงรำแพนสวยไหมคะเด็กๆ แต่เด็กๆทราบไหมคะว่านกยูงรำแพนได้เฉพาะตัวผู้เท่านั้นนะ เพื่อเป็นการโชว์ความสง่างามหรือว่าความหล่อให้ตัวเมียได้เห็นนั่นเอง ส่วนลักษณะของนกยูงที่เหมือนกันก็คือ มีหงอนที่ชี้ขึ้นอยู่บนหัวค่ะ มีจะงอยปากและแข้งขาสีเนื้อ นกยูงมีหลายสีนะคะเด็กๆ และวิธีสังเกตตัวเมียก็คือหางจะสั้นส่วนตัวผู้หางจะยาวกว่าค่ะ ห้า นกกระจาบเป็นสัตว์ที่มีขนาดเล็ก ปีกมีสีน้ำตาลอ่อนสลับลายทางสีน้ำตาลเข้ม ตัวเมียปากจะมีสีน้ำตาล ส่วนตัวผู้ปากจะมีสีดำ และตัวผู้จะต่างจากตัวเมียตรงที่ตัวผู้จะมีส่วนหัว ส่วนอก และบางตัวมีส่วนท้องที่เป็นสีเหลือง แต่ตัวเมียจะเป็นสีน้ำตาลค่ะเด็กๆ หก นกแก้ว นกแก้วมีทั้งขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ค่ะเด็กๆ ปากข้างบนจะงอหุ้มปากข้างล่างเหมือนกับตะขอเลย นกแก้วมีหลายสีสันมากมายเลยค่ะเด็กๆ
ลองลองทำไมกลัวเหรอ
กลัวมันยัก
<laughs> ปกติแม่บีไม่กลัวสัตว์นะ
กลัวมันจิกมือ
โอ้ยมันกินแล้วมันกินแรงอ่ะ
โอ้โห นกอะไรคะเด็กๆ ตัวใหญ่จังเลยค่ะ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย นกกระจอกเทศนั่นเองค่ะ นกกระจอกเทศเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ มีคอที่ยาว ขายาว ตาโต แต่ปีกมีขนาดสั้น ไม่สามารถบินได้นะคะเด็กๆ แต่มีความสามารถพิเศษ สามารถวิ่งได้เร็วมากๆเลยค่ะ
Nào đi, nào nào đâu ta trông đi.
เพนกวินจมอ้าวสตีฟอวินเป็นไงเพนกวินคิก
แปด นกแพนกวิน ลักษณะมีขนสีดำที่ด้านหลัง และมีขนสีขาวที่ด้านหน้าท้อง เท้าจะมีพังผืดเหมือนกับเท้าของเป็ด และมีปีกเหมือนกับครีบปลา ทำให้ว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็วค่ะ นกแพนกวินก็ไม่สามารถบินได้เหมือนกันนะคะเด็กๆ เด็กๆได้รู้จักชื่อและรูปร่างลักษณะของนกบางตัวไปแล้ว ต่อมาคุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักกับส่วนประกอบของนกว่ามีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง ตา สอง ปาก สาม คอ สี่ อก ห้า ปีก หก เท้า และเจ็ด หางค่ะเด็กๆ เด็กๆจำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง มาทบทวนกันอีก